เธอจะไปที่นั่นจริงๆเหรอ
อืม ไม่ไปก็ต้องไปอ่ะ แม่บังคับ
โห ต่างจังหวัดแค่คิดก็น่าเบื่อแล้ว
จริง ที่นั่นนะไม่มีน้ำอุ่นให้อาบห้างก็ไม่มีให้เดินแถมไวไฟยังไม่มีให้เล่นอีก
ทนทนเอา อีกอาทิตย์เดียวก็ได้กลับบ้านแล้ว
แหม มาดูกันซิว่าเธอจะอยู่รอดได้สักกี่วัน
เฮ้ยอย่าลืมรีวิวอาหารพื้นบ้านให้ฟังด้วยนะ
มุกสายแล้วตื่นได้แล้ว
สายอะไรยาย นี่เพิ่ง6 โมงเช้าเอง
รีบแต่งตัวอาบน้ำไปสวนกับยาย
เหนื่อยจัง เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย ยังไม่เสร็จเลย ข้าวก็หิว
ว่าไงแกเที่ยวสนุกปะ
ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อ่ะ ร้อนก็ร้อน เหนื่อยก็เหนื่อย ยายให้ฉันไปรดน้ำผักทีละต้นอ่ะ เหนื่อยมากเลยกว่าจะเสร็จ
เอาน่าแกลองทำอะไรที่ไม่เคยลองทำดู
วันนี้หนูต้องไปตัดกล้วยกับหัวปี
หนูต้องไปตัดกล้วยคนเดียวจริงๆเหรอคะ
ใช่แล้วต้องไปตัดคนเดียว
เหนื่อยจัง
มุกตื่นได้แล้ววันนี้วันพระ
เธอทำอะไรอ่ะ
เรามานั่งเฝ้านาอยู่
สวัสดี เราชื่อมุก และเธอล่ะ ชื่ออะไร
สวัสดี เราชื่อรอด ยินดีที่รู้จักนะมก
เรามาจากกรุงเทพ มาอยู่บ้านกับยาย อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็กลับแล้วแหละ
อยากทำอะไรสนุกสนุกไหมมก
ที่นี่มีอะไรสนุกสนุกทำด้วยเหรอ
งั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเจอกันนะ มามามาเดี๋ยวเราพาไปเล่นอะไรสนุกสนุกสนุก
ไหน ตรงไหนที่สนุกสนุก เฮ้ย ลงไปทำอะไรตรงนั้น
นี่ไงสิ่งที่สนุกสนุกที่จะชวนลงมาเล่น มาเล่นด้วยกันสิ
ทำไมฉันรู้สึกว่ามีความสุขจังเลย อยู่ที่ชนบทแบบเนี้ยฉันรู้สึกว่ามีความสุขมาก
แล้วเธอเคยกินแกงหน่อส้มไหม
ๆไม่
งั้นพรุ่งนี้เราลองมาทำกินกันไหม
ได้สิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไร
เย้ได้ปลาแล้ว
เฮ้ย ปลาได้ใหญ่เลยเพื่อน อ่ะ นี่คือหมูสามชั้นนะ เป็นส่วนประกอบของแกงหน่อส้ม
ไหนแล้วขอทำอะไรสิ
อ่ะ รับอุปกรณ์ไป เดี๋ยวมุกคนนะ เดี๋ยวเราใส่หมูให้เอง
โอเค
อ่ะ นี่แกงหน่อส้ม
แล้วทำไมต้องเป็นแกงหน่อส้มล่ะ
อ๋อ เพราะว่ามันเป็นวัตถุดิบหลักของที่นี่และหาได้ง่าย และมันเป็นวิถีชีวิตของเรา เรากินมาตั้งแต่เด็กจนโต
อ๋อเพิ่งรู้เลยนะเนี่ยว่าที่นี่เขากินหน่อไม้กันด้วยอ่ะ
นี่เหรอแกงที่เธอบอก อืมอร่อยแล้วมันคือแกงอะไรหรอ
มันคือ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.